True dtac ห้า จี Thailand's First iPhone fifteen with groundbreaking network เปิดประสบการณ์สุด Exclusive กับการส่งมอบ iPhone 15 ล็อตแรกพร้อมกันทั่วไทย บนเครือข่ายอัจฉริยะ True dtac ห้า จี พาคนไทยทุกคนสุขไปพร้อมกัน กับการชมบรรยากาศแบบเรียลไทม์ผ่านไลฟ์วินาทีแรกของการส่งมอบ iPhone 15 ถึงมือคนไทยกลุ่มแรกที่มาพร้อมข้อเสนอและบริการที่ดีกว่า
สาม สอง หนึ่ง ส่งมอบค่ะ และนี่แหละค่ะก็คือภาพบรรยากาศ
ดีใจค่ะที่ได้เป็นกลุ่มแรกเลยที่ได้รับ iPhone สิบห้า
เป็นลูกค้าทรูมาอย่างยาวนานนะครับ มีโปรโมชั่นที่น่าสนใจนะครับ รวมทั้งบัตรเครดิต แล้วก็ส่วนลดนะครับ พวกอุปกรณ์ แล้วก็เรื่องของพรีเมียร์ลีกต่างๆ ด้วยครับ
ซึ่งภายในงานยังมีการมอบรางวัลพิเศษจัดหนักแบบจุกๆ ให้ลูกค้ากลุ่มแรกที่สั่งจอง iPhone 15 ได้รับสิทธิ์บินฮ่องกงเชียร์ True บี ยู เอฟ ซี ในศึก เอ เอฟ ซี ฟรี รวม สิบห้า รางวัล และผู้ชมออนไลน์ยังมีสิทธิ์รับเสื้อ iPhone 15 Limited จาก True dtac
เจอ iPhone สิบห้า รู้สึกไงบ้าง
เอาจริงเฝ้ารอคอยมาตัววัสดุก็คือแบบพรีเมียมมากๆ คือไทเทเนียมนั่นเอง เป็นตัวชูโรงเลยสำหรับ iPhone สิบห้า ครั้งนี้ค่ะ
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็เป็นเจ้าของ iPhone 15 ได้ที่ True และ dtac Shop ทั่วประเทศ ให้คุณใช้ชีวิตได้smart กว่า กับประสบการณ์ True dtac ห้า จี ที่ หนึ่ง เครือข่าย ห้า จี อัจฉริยะ เน็ตเร็วแรงทั่วไทย